สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาเริ่ม เอ่อ ปีนักษัตรแรกนะคะ คือปีชวด มาดูนะคะกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาต ผู้ที่เกิดปีชวดทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ใบที่ ห้าสิบสาม ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีกัน น้ำกับดิน เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงของเดือนเมษายน อาจจะมีอุปสรรคติดขัดหน่อยนะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับเรื่องความรักและความมั่นคงในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง ห้าสิบสาม ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า จะทำอะไรก็ตาม อาจที่จะต้อง ถ้ามีการลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็ต้องระมัดระวังหน่อย อย่าไว้วางใจใครมากเกินไป อาจที่จะทำให้เราเสียหายได้ จากการขี้ใจอ่อน จากการไว้วางใจ จากการที่เรารักคนง่าย ไว้วางใจคนง่าย ในช่วงของ เดือนเมษายนเนี่ยเขาบอกสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดเองเนี่ย คุณอาจที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ หรือคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง สาเหตุมาจากความรัก ความขี้ใจอ่อนของเราที่เราอาจจะช่วยเหลือคนเพราะความขี้สงสารขี้ใจอ่อนแล้วอาจจะไม่ได้คืน หรือบางครั้งเราก็อาจจะหมดไปกับเรื่อง การศึกษาการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย มันจึงมีอุปสรรคติดขัดสำหรับชาวราเอ่อชาวปีชวดนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูว่า อุปสรรคติดขัดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง การเงินเป็นอย่างไรมาดูกระดุมพระนะคะ กระดุมพระได้ไพ่ไปที่ สี่สิบเอ็ด ได้ราศีพิจิกแล้วก็ราศีเมษ พิจิกธาตุน้ำ ราศีเมษธาตุไฟ ไฟกับน้ำก็มีปัญหาอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยต้องระมัดระวังหนึ่งนะ อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ทำอะไรก็ตามอย่าใจเร็วด่วนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน คิดปุ๊บทำปั๊บไม่ได้ บางคนก็อาจจะหมดไปกับการลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะความใจเร็วคิดเร็วตัดสินใจรวดเร็ว บางทีก็อาจจะหมดไปกับการลงทุนที่เรียกว่ามีเกณฑ์ของการลงทุนร่วมหุ้นกับผู้อื่น แล้วไว้วางใจผู้อื่นมากเกินไป ก็จะอาจส่งผลเสียให้กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนเมษายน และมันเป็นช่วงที่ มีลองวิเออเขาเรียกว่าอะไรลองวีคเอนวันหยุดเยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะหมดไปกับการเดินทาง อาจจะหมดไปกับการเที่ยวเตะต่างๆนะคะ หรืออาจที่จะเขาเรียกว่าเป็นช่วงของการที่ บางคนกลับบ้าน พอเวลากลับบ้านน่ะ ถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดน่ะ เขาก็จะต้องซื้อทองใส่ บางคนไม่ได้มีทอง แต่ต้องซื้อทองใส่ บางครั้งบางทีการที่เราจะต้องไปใส่เพื่อให้คนแถวบ้านชื่นชมว่า เอ้ย เรามาทำงานกรุงเทพแล้วเรามีมีทองใส่ แต่ต้องนึกถึงตอนที่เรียกว่าตอนกลับมาแล้วขายขาดทุน มันคุ้มไหม ต้องคิดดูตรงนี้เราไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องให้ใครมาชื่นชมเราเพื่อแค่เพียงได้หน้าได้ตาแต่เราลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีพิจารณาให้ดีสำหรับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยสะดุดติดขัดนะ หลายเรื่องนะ เรื่องการงานเรื่องการเงิน <coughs> ใครที่ทำอาชีพอิสระก็น่าจะสะดุดติดขัดเพราะวันหยุดมันเยอะนะคะ ใบต่อมาสหัชชะนะคะ ตำแหน่งสหัชชะได้ไพ่ใบที่สิบสอง ได้ราศีธนูแล้วก็ราศีกุม ธาตุไฟกับธาตุลม <coughs> ไพ่ใบนี้บอกจัดว่าเรื่องพี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูง จัดว่าดีหน่อย ได้ไพ่ดีนะคะ ดีเกี่ยวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> ต้องบอกว่าเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ต้องรักใคร่กันจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ญาติ เป็นแค่ญาติ เป็นแค่ลูกพี่ลูกน้อง หรือเป็นแค่แบบว่าเป็นพี่น้องที่ไม่สนิทเนี่ย คุณไม่สามารถพึ่งพาอาศัยได้ แต่ในที่นี้ก็บอกว่าพี่น้องต้องเป็นพี่น้องคนที่ถัดจากคุณลงไปนะคะ ถึงจะสามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ แต่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าพึ่งพาอาศัยเรื่องเงินนะ ถ้าเรื่องเงินเงินทองทองในนี้ไม่ได้ขึ้นว่าได้พึ่งพาอาศัยเรื่องเงิน แต่จะเป็นเรื่องงานมากกว่า อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า มีงานมาแนะนำให้ หรือบางทีเราอาจที่จะกำลังขัดสนเดือดร้อน เขาอาจที่จะแนะนำว่าทำอันนั้นสิ ทำอันนี้สิ อาจจะให้แค่เพียงคำแนะนำนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าให้การช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทอง หรือไปขอหยิบขอยืมแล้วจะได้ เพราะในนี้ไม่ได้ขึ้นว่าเขาช่วยเรื่องเงินทองนะคะ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง พันธุ พันธุได้ไพ่ใบที่ยี่สิบ ได้ราศีมีนและก็ราศีกุม น้ำกับลม <coughs> ไพ่ใบนี้จัดว่าดีอยู่นะ จัดว่าดีสำหรับเออ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> จัดว่าดีสำหรับความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานนะคะ บริวารสัตว์เลี้ยง ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยเรียกว่ายังมีเอ่อยังได้รับความรัก การพูดคุยกันอย่างที่เรียกว่าเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการพูดคุยปรึกษาหารือ กันได้ ในที่นี้เขาบอกว่าบางทีก็อาจที่จะมีการหงุดหงิดโมโหไปบ้าง แต่ก็เรียกว่าเป็นแค่เพียงลิ้นกับฟันไม่ถึงขั้นรุนแรง แต่ถ้าถามถึงว่าอาคารที่อยู่อาศัยของ ผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะมีพญานาคคุ้มครองอยู่นะ ในอาคารที่อยู่อาศัยของคุณ เพราะฉะนั้นน่ะให้บูชาพญานาค อุปสรรคติดขัดต่างๆเนี่ยมันจะได้ลดลง ท่านจะได้คุ้มครอง เพราะฉะนั้นน่ะให้ถ้าใครมีอ่างน้ำพญานาคหน้าบ้าน ก็ควรที่จะต้องใส่น้ำให้สะอาดนะคะ ถ้าเกิดว่าอุ๊ยใส่น้ำแล้วเดี๋ยวยุงยุงมาเพาะพันธุ์ช่วงนี้ยุงยิ่งมาเพาะพันธุ์เดี๋ยวมียุงลายมีอะไรเกิดขึ้น คุณก็หา ใส่อ่างน้ำพญานาคเสร็จเนี่ย คุณก็เอาอะไรนะ ปลาหางนกยูงมาเลี้ยง เพื่อที่เขาจะได้กินลูกน้ำมันจะได้เป็นวัฏจักร จะได้ไม่มียุงเยอะนะคะ บูชาแล้วสวดคาถาบูชาพญานาคด้วย จะทำให้อุปสรรคติดขัดต่างๆ นานาของคุณเนี่ยมันไหลลื่นขึ้น มันดีขึ้นไม่สะดุดติดขัดมากจนเกินไป แต่ถามว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเลย ไม่ใช่ แต่มันจะเบาลงนะคะ ตำแหน่งต่อมาปุตตะ ปุตตะโครงการใหม่ๆ ถ้าสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ อาจจะมีเจ้านายหัวหน้างาน อาจที่จะพูดถึงว่าจะมีโครงการใหม่ๆ ให้เราได้ลงมือทำ หรือใครที่มีโครงการใหม่ๆ ในความคิดที่จะลงมือทำในช่วงเดือนเมษายนนี้ หรือลงมือทำไปแล้ว ในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร ได้ไพ่ใบที่สามสิบเจ็ด <coughs> ได้ราศีกรกฎและราศีพิจิก น้ำธาตุน้ำทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะ เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วกำลังมีโครงการใหม่ๆ ที่จะลงมือทำหรืออาจจะลงมือทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้เขาบอกว่าเห็นผลละนะคะ ได้เห็นผลในช่วงเดือนนี้ ส่วนใครที่กำลังคิดจะลงมือทำในเดือนนี้ถาถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้นะ ทำได้อยู่เพียงแต่ว่าอาจที่จะ มีอุปสรรคติดขัดนิดหน่อยเกี่ยวกับว่าอะไรมันเป็นวันหยุดยาวอ่ะ มันมีวันหยุดยาวเยอะ มันมีวันทำงานน้อย เพราะฉะนั้นถ้าลงลงมือทำในเดือนนี้มันก็อาจที่จะ ประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จแต่ช้าหน่อยนะหรือบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดหรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนหรือใครที่ได้รับโครงการหรือได้รับมอบหมายจากเจ้านายหัวหน้างานเป็นโครงการใหม่ๆก็ต้องดูดีๆดูดีๆในที่นี้หมายถึงว่าดูดีๆทางด้านอารมณ์และผู้ที่ทำงานร่วมกับเรามันจะมีปัญหาตรงที่มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องเป็นการ ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองคนเดียวถึงจะดีแต่ถ้า ต้องฟังความคิดเห็นร่วมอะจะมีปัญหามีอุปสรรคแน่นอนมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นแน่นอนแต่ถามว่าถึงขัดแย้งแต่ทำได้สำเร็จไหมก็ทำได้สำเร็จนะเพียงแต่ว่าเราอาจที่จะไม่สบายใจเราอาจจะหงุดหงิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับ ผู้ที่เกิดปีชวดต้องระวังเรื่องการอย่าคิดหยุมหยิมนะคะอย่าคิดเล็กคิดน้อยอย่าคิดหยุมหยิมอย่าคิดไปเองแล้วก็อย่ามองโลกในแง่ลบที่สำคัญอย่าพูดประชดประชันเป็นดีที่สุด สำหรับผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถ้าใครที่โสดอยู่ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติหรือคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปอย่างเช่นอยู่จังหวัดไกลๆนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า อาจจะเจอคนที่ดูดีมีฐานะแต่ไม่ถึงขั้นรวยมาก แค่รวยปานกลางสามารถที่จะ support เราได้เวลาที่เราเดือดร้อนจริงๆนะคะ ไพ่ใบต่อมา ตำแหน่งอลินะคะอลิได้ไพ่ใบที่สี่สิบสี่ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีมีนสิงห์ธาตุไฟมีนธาตุน้ำ <coughs> ไพ่ใบนี้จึงบอกว่าคุณมีอุปสรรคนะคุณมีอุปสรรคติดขัดมีการขัดแย้งมีเจ้ากรรมนายเวรในช่วงของเดือนเอ่อ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้เขาบอกว่า จะมีศัตรูมีการขัดแย้งนะคะ เหมือนเราเจอเจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะศัตรูของเราเนี่ยจะเป็นคนที่เพศเดียวกันมีอำนาจวาสนาบารมีเหนือเราแล้วก็จะเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าเล่ห์ซะด้วยนะคะสามารถพูดให้ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดฮะได้ต่อให้คุณไม่ผิดเขาก็สามารถพูดให้คุณถูกคนมองว่าคุณเป็นคนผิดได้เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดปีชวดเองเนี่ยต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะอย่าไปปะทะอย่าไปบวกอย่าไปชนได้เป็นดีที่สุดถ้าคุณบวกคุณชนเนี่ยคุณยิ่งเป็นฝ่ายแย่นะคะในช่วงของเอ่อ เดือนเมษาเนี่ยสำหรับ ผู้ที่เกิดปีชวดถ้าใครที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะใครที่มีธุรกิจส่วนตัวก็ลูกน้องบริวารอาจที่จะทำให้เรา เดือดเนื้อร้อนใจ เอ่อไว้วางใจไม่ค่อยได้ดังนั้นเขาบอกว่า งานที่เราทำอยู่ในช่วงเดือนเมษายน คุณควรลงไปลงไปคุกคีทำด้วยตัวคุณเองนะคะ อย่าปล่อยปละละเลย อย่าไว้วางใจมากจนเกินไป อย่าคิดว่าเอ้ย ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร เราจะได้ไปทำอย่างอื่น ในช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น หรือมันอาจจะมีปัญหามานานแล้ว แต่เราไม่รู้เท่านั้นเอง แต่ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันอาจจะมีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะควรที่จะลงไปคุกคีทำด้วยตัวเอง ถึงจะได้รู้ช่องรั่วช่องโหว่ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะ ตำแหน่งต่อมาปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ หรือแม้กระทั่งตำแหน่งของเจ้านายที่มองเราว่าเราเป็นคนอย่างไร หรือ เอ่อศัตรูเปิดเผยจะมีไหม ได้ไพ่ใบที่สิบเก้าได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีมีน เขาบอกว่าไพ่ใบนี้บอกถึงการที่เรียกว่า ถ้าเป็นความรักจัดว่าความรักในช่วงนี้ดีนะคะ อาจจะมีความคิดอาจจะมีโครงการกับคนรักของเราคู่ครองของเราที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่า ช่วยกันคิดทำมาหากินสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามองหาผลประโยชน์หรือมองหาโอกาสดีๆที่จะลงมือทำอะไรร่วมกันหรืออาจจะต่างคนต่างทำแต่ว่ามีความคิดความอ่านไปในทิศทางเดียวกันหรือในช่วงเดือนเมษายนต้องบอกว่าสำหรับบางคู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเรียกว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางที่จะไปเที่ยวด้วยกันเป็นแบบระบบครอบครัวเป็นแบบหมู่คณะนะคะที่จะไปร่วมกันพี่ๆน้องๆเอ่อคนรักพ่อแม่ลูกประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับเอ่อเจ้านายหรือหัวหน้างาน ช่วงนี้เจ้านายหัวหน้างานเขามองว่าเราเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรรวดเร็วเพราะฉะนั้นน่ะ เขาอาจจะกำลังรักกำลังปลื้มเราอยู่มีเกณฑ์ของการผลักดันเราแบบ เอ่อ ผลักดันเราโดยเสน่หานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้างผลงานให้เจ้านายให้หัวหน้างานเห็นให้มาก ยิ่งเห็นผลงานเรามากเขาจะยิ่งผลักดันเรามากนะคะส่วนเอ่อศัตรูเปิดเผยศัตรูเปิดเผยมีไหมเขาบอกว่า ศัตรูเปิดเผยจริงๆแล้วมีแต่ในช่วงนี้เขาอาจที่จะยังทำอะไรเราไม่ได้เนื่องจากว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความขยันมีความกระตือรือร้นศัตรูเปิดเผยจะทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าเจ้านายจะคอยคุ้มครองเราอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเขาเป็นศัตรูเราอะพร้อมบวกพร้อมชนอะเราจะมีโอกาสแย่ได้นะเพราะฉะนั้นมาดูตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งมรณะการพัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาได้ไพ่ใบที่เจ็ดสิบสองได้ราศีเอ่อพฤษภแล้วก็ ราศี มังกรนะคะ ราศีพฤษภราศีมังกร ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีนะคะ เป็นไพ่ดี เพราะฉะนั้น วัยรุ่น วัยเรียน วัยทำงาน ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดี ส่วนผู้ใหญ่ ที่อายุถ้าผู้หญิงก็ สี่สิบ อัพไปแล้วเนี่ยมันจะก้าวเข้าสู่วัยทอง ส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็ ห้าสิบ อัพไปแล้วนะคะ ถึงจะก้าวเข้าสู่วัยทอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาที่มาจากทางกรรมพันธุ์อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็ง ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาททุกส่วนในร่างกายอย่างเช่นว่านอนไม่ค่อยหลับ พอนอนไม่หลับปุ๊บหรือว่าอาจที่จะ เออเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงวัยทองอะเนาะบางคนเขานอนไม่หลับ อย่างเนี้ยมาดามนอนไม่หลับก็จะหาเรื่องทำงานซะเพราะเราไม่นอนอะมันนอนไม่หลับมันก็จะทำให้เกิด เอ่อ เป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้โรคผิวหนังภูมิแพ้เอ่อ ภูมิแพ้เป็นพิษนะคะหรืออาจที่จะหมายถึงการเป็น เป็นฝีเป็นฝีเป็น เป็นฝีในที่ต่างๆได้นะเพราะว่าระบบน้ำเหลืองในร่างกายมันรวนมันเสียมันก็อาจที่จะทำส่งผลให้อาจจะบางคนก็เป็นฝีบางคนก็อาจที่จะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังแบบรักษาไม่หายนะคะเพราะฉะนั้นน่ะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพสำหรับคนมีอายุแต่ว่าถามว่ามันจะเป็นรุนแรงไหมใครที่เป็นโรคประจำตัวอยู่ในช่วงนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นรุนแรง อาจที่จะเป็นตามอาการที่เราเคยเป็นแต่ไม่ได้ว่าจะกำเริบขึ้นมาแล้วมีโรคแทรกซ้อนในช่วงนี้ยังไม่เป็นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดแต่ให้ระวังสำหรับผู้หญิงที่วัยที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยทองเริ่มจากสี่สิบน่ะมันเริ่มก้าวเข้าสู่วัยทองแล้ว ระวังเกี่ยวกับเนื้องอกหรือว่าซีสนะคะไปตรวจซะบ้างก็ยังดีสำหรับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ส่วนผู้ชายก็ระวังเกี่ยวกับต่อมลูกหมากบวมโตหรือการเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเป็นนิ่วที่กรวยไตนะคะ เป็นนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปตรวจซะหน่อยถ้ารู้สึกมีฉี่ติดขัดลองไปตรวจดูบางทีอาจจะไม่ใช่ต่อมลูกหมากก็อาจจะเป็นการที่เรียกว่าเริ่มเป็นนิ่วแล้วก็ได้ตรวจรู้ซะทันเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีวิธีการสลายนิ่วไม่ต้องไม่เหมือนสมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนคุณต้องผ่าตัดแต่สมัยเนี้ยเขาเขาบอกว่าส่องกล้องไปสลายนิ่วนิดเดียวเองมันมันง่ายง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะตำแหน่งต่อมานะคะสุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีความเจริญรุ่งเรืองหรือการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ไพ่ไปที่หกสิบสองได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีกุมธาตุลมทั้งคู่ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีนะสำหรับเอ่อการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับใครที่ทำงานประจำหรือใครที่ทำงานราชการมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพียงแต่ว่า ต้องหมั่นไปให้คนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารักเราเมตตาเราแล้วผลักดันเราส่งเสริมสนับสนุนเราอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าพอเขารับปากเราว่าเออเดี๋ยวเขาจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เราหรือเขาจะขึ้นเงินเดือนให้เรา แล้วเราก็คิดในใจว่าเออไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องไปเจาะแจ๊ะเขามากเดี๋ยวเขาจะรำคาญไม่ใช่เขาจะลืมเพราะไม่ได้มีเราแค่เพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นต้องหมั่นไปให้เห็นหน้าเห็นตาบ่อยๆทำให้เขารู้สึกว่าเออเราไม่ เรามีอะไรก็นึกถึงอย่างเช่นเช้ามาหรือว่าเราไปต่างจังหวัดหรือเราไปไหนมาก็ควรจะมีของฝันของฝากของกำนันต่างๆติดไม้ติดมือไปบ้างนะคะมีอะไรติดไม้ติดมือเช้ามาอาจจะชงกาแฟไปให้หรือมีขนมนมเนยอะไรที่มันน่าทานตรงนี้ไปเคยกินมาแล้วมันอร่อยเลยซื้อมาฝากอะไรแบบนี้ทำให้เขารู้สึกรักใคร่เมตตาเรา เขาจะไม่ลืมเราแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยนิ่งเฉยไปเดี๋ยวเขาก็ช่วยเราเองเขาอาจจะลืมแล้วไม่ได้ช่วยนะต้องบอกก่อนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าช่วงนี้นะพยายามพูดพยายาม present โปรโมตตัวเองให้มากๆให้บ่อยๆให้คนรู้จักให้เยอะขึ้นแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะเติบโตทางด้านธุรกิจของคุณนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจด้านใดก็ตามต้องพยายาม present ตัวเองให้มากๆโปรโมตตัวเองให้เยอะๆแล้วจะมีคนรู้จักแล้วจะทำให้คุณมีชื่อเสียงขึ้นมาตำแหน่งต่อมากัมมะการงานได้ไพ่ใบที่ห้าสิบเก้าได้ราศีมีนแล้วก็ราศีกรกฎนะคะ ราศีมีนธาตุน้ำราศีกรกฎก็ธาตุน้ำการงานในช่วงนี้ จัดว่าดีเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีชวดเนี่ยไม่เดือดร้อนเรื่องการงานอุปสรรคติดขัดเรื่องการงานมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักหรือหรืออาจจะแทบไม่ค่อยมีเลยแต่มีอุปสรรคติดขัดเรื่องการเงินเรื่องเอ่อ เรื่องการเงินนะมีแน่นอนแล้วก็เรื่องการงานถ้าอาจจะมีอุปสรรคติดขัดก็คือมีศัตรูหรือถ้าถ้าถ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น ถ้าเขามีศักยภาพที่เหนือเราเราก็ต้อง เอ่อเบรกเบรกเบาๆไว้บ้างอย่าไปขัดแย้งกับเขาเพราะในตำแหน่งการงานกัมมะเขาเขาบอกว่ากัมมะการงานสำหรับใครที่ทำงานประจำก็จัดว่าดีมีความมั่นคงหมั่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานของคุณบ้างถ้าในที่ทำงานของคุณเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าคุณทำงานประจำอยู่ มันอาจจะมีศาลพระภูมิหรือมีอะไรหมั่นไหว้บ้างจะดีเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ตามคุ้มครองจะได้ทำให้ทำงานได้ราบรื่นมีคนรักใคร่มีคนเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนผลักดัน ส่วนถ้าเกิดว่าทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกธุรกิจส่วนตัวเนี่ยให้คุณหมั่นไหว้พระ หมั่นไหว้พระหมั่นสวดมนต์แล้วก็อย่าลืมบูชาพญานาคด้วยนะคะจะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวหน้าแล้วก็จะมีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขาได้นะคะส่วนกรรมเอ่อลาภะมาดูตำแหน่งลาภะโชคลาภจะเป็นอย่างไรโชคลาภได้ไพ่ใบที่ห้าสิบแปดได้ราศี กุมแล้วก็ราศีมีนน้ำและลม ลมและน้ำนะคะ ลมและน้ำไพ่ใบนี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภ โชคลาภอาจจะได้ทั้งโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอย โชคลาภเกี่ยวกับการงาน โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ด้วย เขาบอกว่า ถ้าคุณโสดอยู่ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภสัตว์สองเท้า มีคนเข้ามา แต่จะเป็นชาวต่างชาติซะมากกว่าคนไทย แต่บางคนก็อาจจะได้คนไทยนะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าถึงจะดี แต่ถ้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็จะต้องเป็นคนที่ มีนิสัยเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ สามารถที่จะตำหนิติเตียนเราให้ข้อคิดดีๆกับเราได้ อะไรที่ ดีอะไรที่ไม่ดีสามารถให้คำแนะนำเราได้ อันเนี้ยถึงจะใช่คู่ของเรา แต่สำหรับบางคนก็อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอย แต่ในที่นี้เขาบอกว่าไม่ได้ว่าหมายถึงลาภก้อนโตนะ มันก็อาจจะเป็นการที่ว่าเวลาที่คุณจะถูกเนี่ย คุณอาจจะต้องไปซื้อเอี่ยวกับคนอื่น อาศัยดวงคนอื่นแล้วคุณถึงจะได้นะคะ บางทีก็อาจจะได้ลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับผู้ที่เกิดปีชวด ถ้าคุณได้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างอื่นก็จะไม่ได้นะ บางคนก็อาจที่จะตกงานอยู่ก็อาจจะได้งาน บางคนถ้าเอาไปโปรเจกต์ไปยื่นเสนอ แล้วไม่อนุมัติสักที ครั้งนี้ก็จะอนุมัติ คุณก็อาจจะไม่ได้ลาภลอยนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องได้โชคลาภอย่างใดอย่างหนึ่ง มาดูตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งวินาศ วินาศในที่นี้ได้ไพ่ไปที่ห้าสิบสี่ ได้ราศีกรกฎและราศีมิถุน น้ำและลม ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดี เพราะฉะนั้น เอ่อ ศัตรูลับๆไม่มีนะคะ คดีความถ้ามีคดีความก็มีโอกาสชนะคดี แต่อาจจะต้องใช้เงินแต่ไม่มากนักนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าถามถึงเรื่องความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจหรือว่าความเครียดต่างๆ สำหรับ ผู้ที่เกิดปีชวด คุณอาจจะทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่อง ทรัพย์สินเงินทอง ความมั่นคง ความสุขสบายในอนาคตข้างหน้า ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดปีชวดเนี่ย ถ้าคุณมีความกระตือรือร้น ถ้าคุณรู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักเก็บ อย่าอ่อนไหวกับอารมณ์ของตัวเอง อย่าอยากได้ในสิ่งที่บางทีอะ อยากได้อะแต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เราก็จะซื้ออันเนี้ยคุณจะเก็บเงินไม่อยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ ในช่วงของ ถ้าใครยังเป็นวัยรุ่น วัยเรียน วัยทำงาน วัยรุ่น วัยเรียนเนี่ยก็ต้องตั้งใจเรียน คุณเรียนได้ประสบความสำเร็จ คุณเรียกเขาเรียกว่าเรียนได้จบอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ ส่วนถ้าวัยทำงานแล้วยังอยู่ในช่วงที่ มีไฟอยู่กระตือรือร้น แล้วคุณก็หมั่นรู้จักแยกเก็บ เขาบอกยิ่งแก่ยิ่งมีเงินนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งมีเงิน ยิ่งแก่ยิ่งสบาย แต่ถ้าจะสบายตอนที่ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ แก่ตัวคุณจะลำบาก คุณจะได้สบายตอนนี้ แต่แก่ตัวลำบาก เลือกเอาละกัน ว่าอยากสบายก่อน แล้วไปลำบากตอนแก่ตอนที่หมดเรี่ยวหมดแรง หรือยอมลำบากตอนนี้แล้วเก็บสะสมเงินไว้ เพราะตอนแก่เราก็คิดจะเที่ยวไหนไปไหน เราก็ไปได้ แต่ไม่ใช่จนแก่ที่จะเดินไม่ไหวแบบนั้นนะ มันก็จะต้องมีช่วงจังหวะของการที่เรียกว่า อ่ะ ช่วงเนี้ยอยากไปไหนเราก็ไป มันต้องเขาเรียกว่าอะไร อย่าขี้เหนียวจนเกินไป หรืออย่าคิดว่ารวยก่อนค่อยไป ไม่ต้องถึงขั้นนั้น มาดามอยากไปตอนนี้อายุเราเยอะละ หกสิบกว่าละ มีปัญหาเรื่องหัวเข่า เพราะฉะนั้นอยากไปไหนมาดามก็จะไป ไม่ได้รวย ก็เรียกว่าไปทีก็หมดเงินเยอะ แล้วก็ไม่เหลือ ไม่เหลือกลับมาค่อยมาเก็บใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุขของเรา เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่อีกนานแค่ไหน อะไรที่มีความสุขก็ต้องทำบ้าง แต่ อย่าให้เดือดร้อน อย่าให้มันเกิดกลายเป็นความทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดเนี่ย ให้ระมัดระวังเรื่องอุปสรรคติดขัดเนี่ยมันคือเรื่องการเงิน ทำไมมาดามถึงเน้นว่า ตำแหน่งวินาศมันดี แต่ความทุกข์ใจของคุณคือเรื่องการเงิน คุณต้องใช้ต้องรู้จักเก็บรู้จักรู้จักใช้ หรือถ้าคิดจะลงทุนก็ต้องดูด้วยว่าถ้าลงทุนเนี่ย ก็ลงทุนจากน้อยไปหาใหญ่นะคะ เริ่มจากเล็กๆไปหาใหญ่ แต่ถ้ามีการลงทุนร่วมหุ้น ก็อย่าไม่ใช่ว่า เอ้ย ฉันเอาเงินไปลงแล้วก็ไว้ใจให้เพื่อนทำ เยอะนะ เจอกันมาเยอะแล้ว ถูกโกงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปร่วมทำด้วย มันมีอะไรตุกติกเกิดขึ้นเนี่ย เราจะได้รู้เท่าทัน แต่ถ้าบอกว่า อุ๊ย งานมันเยอะอะ เอาแค่ลงทุนแล้วก็ให้เพื่อนดูแล อันเนี้ยมันก็สุดแล้วแต่คุณ เพราะว่าปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือเราไม่มีเวลาให้เพื่อนดูแล เพื่อนบอกได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ แต่เขาน่ะเอาไปแค่นั้นเยอะกว่าเราเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะหมายถึงว่าพอบั้นปลาย พอเริ่มที่จะมี ผลประโยชน์มากขึ้น มันอาจจะถูกโกงได้นะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีชวด ใครสนใจนะคะ อยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ ไพ่ศาสตร์ญี่ปุ่น เป็นศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะคะ มาดามจะเปิดสอนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะแค่ถึงสิ้นปีนี้นะคะ คือ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้ว ตัดจบไม่สอนใครอีกแล้ว หรือถ้าเกิดมีใครมาลงเรียนครบ สาม รุ่น ถ้ายังไม่ถึงสิ้นเดือนธันวา มาดามก็ตัดจบจะไม่สอนใครเยอะ จะไม่ให้ศาสตร์นี้แพร่หลายมากเกินไป จะเก็บไว้เป็นศาสตร์ของตัวเอง เพราะตอนนี้ศาสตร์นี้ก็ได้ไปออกรายการทีวีนะ ช่องเก้า ไปไป ไปดูย้อนหลังได้ที่ในรายการก้องซดพชร์มู มาดามเอาไพ่เอาศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะไปออกนะคะ สัปดาห์ที่สัปดาห์ที่เท่าไหร่ยี่ยี่สิบแปดกุมภามาดามไปออกวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้ มาสอบถามค่าครูกัน สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ